สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้มาเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับ ตัวใหม่ที่เราเตรียมไว้ก็จะเป็นปั๊มมิซูนะครับ แบบเหลี่ยมนะรหัส อี พี สองห้าห้า อาร์ นะครับ ตัวนี้น้ำแรงมากๆนะครับ ตัวเดิมก็น่าจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับถังกลม อ่ะนี่คือหน้างานที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เมื่อถอดตัวเก่าออกไปแล้วนะครับ เราก็ต้องมาวางแผนวาง layout นะว่าเราจะเอาท่อ เข้าอยู่ตรงไหนท่อออกอยู่ตรงไหนนะครับ จะเอา หน้าหันไปทางไหนนะครับเนื่องด้วยเราไม่ได้เดินท่อใหม่ทั้งระบบนะครับบางครั้งไม่สามารถเลือกให้ หน้าของปั๊มหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังได้นะครับมันต้องเป็นไปตามหน้างานเนาะ อย่างตัวนี้นะครับน้ำเข้าจะอยู่ริม กำแพงนะครับน้ำออกจะอยู่ท่อที่ ชิดกับถังนะครับ ซึ่ง ปั๊มน้ำมิซูนะครับ ปั๊มเหลี่ยม น้ำเข้าจะอยู่ด้านซ้ายน้ำออกจะอยู่ด้านขวานะครับ ปั๊มจะต้องหันข้างออกหน้าบ้านแบบนี้นะครับตาม layout ที่มีอยู่ ติดตั้งนะครับเชื่อมต่อสายไฟแล้วก็เชื่อมน้ำเข้าน้ำออกนะครับเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรากาวแห้งนะครับเดี๋ยวเรามาเทสความแรงของน้ำกัน อันดับแรกก็มาฟังเสียงกันก่อนนะครับ ขณะที่เครื่องทำงานเสียงก็จะดังประมาณนี้นะ อ่ะมาดูความแรงครับเราต่อผ่านก๊อกน้ำนะครับแล้วก็ สายยาง สายยางยาวประมาณสิบกว่าเมตรนะครับมาดูนะครับความแรงของน้ำที่ปั๊มสองร้อยห้าสิบนะครับ น้ำแรงใช้ได้นะครับปริมาณน้ำที่ออกมาก็ถือว่า เยอะทีเดียวนะครับ สองร้อยห้าสิบนะครับแรงอยู่แล้ว นะครับดูปริมาณน้ำที่ออกมานะครับประมาณนี้นะ วันนี้ ยี่สิบสี่ เดือนหนึ่ง ปีหกหกนะครับช่างบอสลำลูกกา ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ นะครับติดตั้งปั๊มน้ำ อี พี สองห้าห้า อาร์ นะครับ แทนตัวเดิมในราคา แปดพันหกร้อย บาทนะครับ ก็ลักษณะงานก็เจอประมาณนี้เจอกันต่อไปนะครับช่างบอสลาไปก่อนสวัสดีครับ